รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า MASDA FIGHTER นะครับ ตัวนี้เป็น MASDA FIGHTER ปี 03 นะครับ แคปเปิดได้แล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ มีล้อแม็กเดิมให้อย่างดีนะครับ กระบะหลังมีแม็ก liner ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีแค่ซีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้นะครับ ตัวทรงเอวถือว่าเดิมๆนะครับ รถมาสด้าเขาจะเป็นแนวนี้นะครับ มองเหมือนโหลดแต่ไม่ได้โหลดนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ เป็นเครื่องมีเทอร์โบนะครับ2,500นะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคันนงคันหน้าเดิมนะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเบาะไม่ขาดนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ผ้าเดิมนะครับ แคปหลังนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ แต่ว่ามีตู้ซับให้นะครับ แผงประตูค่อนข้างสวยนะครับ ไม่ยุบไม่ย่นนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้า ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้นะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 79,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพเป็นเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยู่สายอีสานลองโทรไปติดต่อดูนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า